กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น That's Not My Robloxian กันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีแค่ Single Player นะ ผมก็ยังไม่รู้นะว่า Multiplayer มันจะเป็นยังไง เราก็จะกดเริ่มกันเลยนะครับ ไป ว้าว คนแรก เดนิส เดลี่ อืม ตรวจสอบ ไอ ดี ก่อนดีกว่า อยู่ห้องหนึ่งศูนย์สาม หนึ่งสองหนึ่งแปดสองสามเก้าสองสอง หนึ่งสองหนึ่งแปดสองสามเก้าสองสองโอเควันนี้ปุ๊บ ไม่หมดอายุ อยู่ห้องแล้วนะ หนึ่งศูนย์สาม บอกว่าเออ ชื่อทอง โอเคอย่างสุดท้าย เอ้ยผิดผิดผิด ไป โทรไปสิ หนึ่งฮะ เป็นไว้นี่ไง หนึ่งศูนย์สาม ไม่เคยอยู่บ้าน เออน่าจะไม่มีใครอยู่บ้าน อืมไม่มีใครอยู่บ้าน น่าจะยากพอสมควร แล้วกูอย่างเนี้ยอะไรวะ อ่า โอเคอาชีพถูก น่าจะถูกแหละ เออ เอ้า ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเออ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ อืมไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ เออกำจัดตัวโคเรียบร้อย สามารถทำงานต่อไป โอเค แมว C A T Cat ก็ อยู่ห้องไหนครับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง สองหกหกสามสี่เก้าสี่หก สองหกสามสี่เก้าสี่หก โอเค หมดอายุผมยังยังยัง มิสเตอร์สแกรี่ อืม เป็นฟาสต์ฟู้ดวอล์กเกอร์ ใช่ เออต่อไป โทรแล้วแหละ เฮ้ย เลยไปตัวหนึ่ง Hello Miss May speaking อืม Miss Gary not at home โอเค เขาไม่อยู่บ้าน อืม ใช่ครับ กลับมาแล้วครับ นี่จากนั้นก็ เอ้ย เดี๋ยว โอเค ไปแล้วเลย เอ๊ะ เออ ลืมเช็คทั้งหมดเลยนี่หว่า เออผมลืมเช็คนี่ เฮ้ย ไอตัวปลอม ตัวปลอม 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 เอา ฮะ ไอดีถูก หน้าตาถูก Engine อืม on today list โอเค แป๊บหนึ่งนะ โอเค มา ต่อต่อ Mister Scary ทู แต่ว่าตัวปลอม ใช่ไหม ต้องเป็นตัวปลอมด้วยแหละ เป็นตัวจริงก็คงจะไม่ใช่ Hello Mister Scary speaking อะ ขอโทษนะคือว่าแบบ โอเค มา รอไป อืม บางทีคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าแบบ เอ๊ะ เราไม่กดอันนี้ แต่เรากดหนึ่งหนึ่งแปดแปดเลย มันจะเกิดอะไรขึ้น อ่า เดี๋ยวเราผมกดให้ดู หนึ่งหนึ่ง แปดแปด ปุ๊บ Don't call the cat if there is no emergency โอ้ เอาก็คือแบบ ถ้าเราไม่กดปุ่มฉุกเฉิน คือแบบเราจะโทรไปเขาก็ไม่รับนะ เอ้ย คือเขารับแหละ แต่ว่าแบบ เอ้ย นายไม่กดปุ่มอันตราย แสดงว่าไม่มีอันตรายจะเรียกไปไหม ประมาณนั้น ไอ ดี อืม ดูก่อน เดวิด วิลเดอร์แมน โอเค ห้อง เก้าศูนย์หนึ่งสองศูนย์ศูนย์หก ถูก หมดอายุยัง บิลเดอร์แมน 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 คาร์เพนเตอร์ เป็นช่าง ช่างไม้ คาร์เพนเตอร์ อืม ถือว่าถูก ถูก Enter Space เอ้ย ไม่ใช่ ดูแป๊บนะ โอเค ถูก ได้ อืม ก็เปิดประตูไป คุณโทร เอ่ม คุณเพสตันไม่ทราบว่า ทำไมคุณดูหน้าตาดีจังครับ แต่ว่าใช่ใช่หรือเปล่าเพสตัน โอ้ ใช่ครับ คุณเพสตันบิ๊กครับทำไมคุณดูหน้าตาดีจังเลยครับ เป็นหน้าตาที่ดีมากรอยยิ้มแบบ โอ้ อืม ว่าแต่ทำไมหน้าไม่เหมือนกันในรูปครับ อืม appearance ทำไมหน้าไม่เหมือนกัน What wrong with my appearance? I look the same as I always do. โอ้ย อยู่ห้องอะไรนะ ห้องศูนย์ศูนย์สี่ Preston Big หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าห้าหก หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าห้าหกยังไม่หมดอายุ โอเค คาเดลเลอร์ใช่ปะคาเดลเลอร์ อืม อยู่ห้องอะไรนะสามศูนย์สี่ Hello Preston Big speaking <laughs> ไม่ต้องถามเลยแล้ว ปลอม ตัวปลอม แต่คุณหน้าตาดีมากเลยครับ หน้าตาดีมากเลยเมื่อกี้ โคตรหน้าตาดีอ่ะ เดลิส ติดทุเรศ อืม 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 หน้าตานี่ เฮ้ย คุณยื่นผิดใบหรือเปล่าครับ เอ๊ะเข้ามา อืม หน้าตาคุณดูดีมากเลยนะครับ เดวิดวิลเดอร์แมน ผมรู้สึกว่าคุณน่าจะเข้าไปแล้วนะครับ เออหรือว่าผิดคน เออนะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไอ ดี ปุ๊บ อ๋อ ลืม อืม ถูก อืม ยังไม่หมดอายุ แต่ว่าหน้าตาคุณดีมากอะ ห้องอะไรนะสามสองโอเค ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง ไป Hello David Videoman speaking เฮ้ย กดนี้ก่อน แปด เอ้ย กดดิเออ ไม่เป็นไรคุณ ผมเป็นคนชอบข้ามนะครับ เอื้อ อืม อ้าว Hello สวัสดีครับ ปิดไม่ได้อะ หนึ่งศูนย์สี่ นิกิลิส นิกิลิสโอเค หนึ่งแปดสี่แปดเก้าหกศูนย์หนึ่งแปดสี่แปดเก้าหกศูนย์ศูนย์ อู้ โอเค โอเวแวร์เฮส แวร์โอเค Person God red shirt smiling อ๋อ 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 นี่ใครครับเนี่ย น้องโมบอสหก อืม น่าจะจบแล้วมั้ง เหลือแค่โทร อืม อ๋อมันอยู่ห้องคนเดียวนี่หว่าเออเขาอยู่ห้องคนเดียว แสดงว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวจริงอืม เดลิมีไหม มี ด้วยความที่เป็น Roblox เขาจะปิดประตูให้เราอัตโนมัติดีมาก อืมสามศูนย์สาม เจนซูเปอร์ หูไอดีโคตรยาว สองสามเก้าสามเจ็ดศูนย์ สองสองโอเค ถูกยังไม่หมดอายุใช่ เอ่ออืม เดี๋ยวนะเฮ้ย อันนี้สาม เวเทเรียน คุณทำอาชีพอะไรไม่ทราบครับ อืม experience request ไอ ดี มันถูกนะเว้ย แต่ว่าแบบโทรก่อนนะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญมาก โอ้ Hello Master My food surgeon is not at home โอเคอ่ะเดี๋ยวไป ใช่ปะเพื่อน Hello อืมสวัสดีครับ Bad Base สองศูนย์หนึ่งโอเค Bad Break นี่อาศัยกับอาซิโมเจล อืมโอเค สวมใส่หมวกแล้วก็ใส่แว่นกันแดด String Face หน้าตาแปลก ใส่หูฟัง ใส่ เสื้อสีเทาเสื้อกั๊กสีเทาโอเค มา อืมโอ้ เอ่อเอ่อ แป๊บนึงนะ ครอปโอเค ใช่ครอป ถูก อืมผิดชั้น สองศูนย์สองห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ถูกต้อง โอเค น่าจะถูกนะ ถูก ต่อไปก็อยู่ห้อง ศูนย์สองศูนย์หนึ่ง Hello Simo Jail speaking เมียนแบบโอเคเพื่อน ขอบคุณที่บอกคือว่า คุณนั้น เป็นตัวปลอม ทำงานด้วยความเขาเรียกว่าทำงานด้วยความรวดเร็ว โอเค อืม ฟิมฟิม เอาเบิร์ดฟามิงโก เอาเบิร์ดฟามิงโกหนึ่งสาม เป็น คาวบอย คาวบอย ไอดี เอ้ยไม่ใช่ เช็คก่อนดิเพื่อน แค่มีให้มีให้ดูมันยืนยันอะไรไม่ได้เหรอ สามสามเก้าสามหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ โอเค ยังไม่หมดอายุ เดี๋ยวนะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นตัวจริง มา แล้วช่วงนายจะไม่ฆ่าเรานะ โอ้ไม่อยู่ใน Today list ดูเหมือนคุณจะเป็นโคลนสินะ เนี่ยแม่งขึ้นตามเมื่อกี้ เจอโคลนที่โกรธ ชัดเจนเลยครับ ไม่ต้องห่างมาเยอะครับ ไม่ต้องห่างมาเยอะอะมันขึ้นเมื่อกี้เลยเจอโคลนที่โกรธ โอ้สภาพ อู้ Hello มี on today list ใช่ไหม เออ ใช่ on today list อืมถูก ไอ ดี มี enter request มี คอมพีโอเค อยู่ห้องอะไร เพื่อนอยู่ห้องอะไรเพื่อน สองสาม หนึ่งศูนย์สองนี่หนึ่งสองศูนย์แปดสี่หกเจ็ดแปดสาม ไม่เคยเจอ ไอ ดี ผิดเลยนะ อืม ไม่เคยเจอ ไอ ดี ผิด Body Builder โอเค ไหน ไม่บอกอีก เออมันเช็คมัน ต่อไปก็ โทร อืม คีวินแอนด์ตอนนะผมใช่ครับเขากลับมาแล้ว ไป มีเหรอ เออ อ่ะ ตัวปลอมเหรอ ใช่เหรอ ตัวปลอมเหรอ แรง เอเลยวะ โอ้สำหรับ คลิป คลิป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 นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับแมป That's Not My Robloxian